สวัสดีค่ะ เรามาเปิดกล่องสุ่มกันนะคะ เบบี้ทรี มาการองค่ะ มาดูว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ มาเปิดกล่องแรกกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ มาแกะกันเลยค่ะ กล่องจะแกะยากหน่อยนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนกันนะคะ เราได้น้องกระต่ายสีเขียวค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องกระต่ายสีเขียวมีชุดสีฟ้านะคะ ตากลิ้งค่ะ ตากลิ้ง น้องได้สีเขียวนะคะ ใน ในกล่องก็จะมีการ์ดให้นะคะ เรามาเปิดกล่องต่อไปกันเลยค่ะ มาดูกันว่ากล่องนี้จะได้สีอะไรนะคะ เบบี้ทรี มาการองนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ มาแกะกันเลยค่ะ กล่องน้องค่อนข้างแกะยากนะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่าเราจะได้สีไหนนะคะ น้อง เบบี้ทรี มาการองนะคะ ได้สีม่วง หรือเปล่านะ อ่ะ ม่วงค่ะ พอดีว่าเห็นการ์ด แวบๆ น้องสีม่วงนะคะ น้องก็น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องเป็นตา กลิ้ง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ น้องตัวนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ตาน้องกลิ้งได้นะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ น้องเบบี้ทรีมาการอง น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเปิดกล่องคิมมอน วี เก้า นะคะ คิมมอน วี เก้า มีทั้งหมด หก แบบกับ หนึ่ง ซีเคร็ตนะคะ ส่วนตัวเราอยากได้ ตัวหน้ากล่องนะคะ คือหมู เรามาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ตัวไหน เรามาดูกันนะคะว่าจะได้ตัวไหน มาแกะกันเลยค่ะ แล้วเราก็ได้ น้องหน้ากล่องค่ะ น้องหมูสีม่วง น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ น้องหมู เป็นตัวที่เราอยากได้มากเลยค่ะ เป็นตัวหน้ากล่องนะคะ น้องหมู เรามาเปิดคิมม่อนนะคะ เวอร์ชันแปดนะคะ กล่องนี้จะเป็นกล่องแรกนะคะที่เราซื้อมานะคะ เป็นคิมม่อนเวอร์ชันแปดนะคะ กล่องแรกนะคะ ซึ่งเราได้แกะไปแล้ว จะได้น้องแมวนะคะ สีม่วงนะคะ น้องจะมีตาสองสี น่ารักมากๆเลยค่ะ เจ้าตัวคิมม่อนนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ กล่องนี้นะคะ เป็นกล่องที่เพิ่งได้มาใหม่นะคะ คิมม่อนเวอร์ชันแปด มาดูกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนมาแกะกันเลยค่ะ จะได้ตัวไหนนะคะ น้อง น้อง น้องมีกระดูก น่าจะเป็นน้องตูบนะคะ น้องตูบ แต่ก็น่ารักนะคะ น้องก็น่ารักมากๆเลยนะคะ สีเหลืองต่อไปจะเป็นการแกะกล่องคิมม่อนนะคะ อีกหนึ่งกล่อง เป็นกล่องที่สั่งมาอีกกล่องหนึ่งนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหน อีกหนึ่งกล่องนะคะ คิมม่อนเวอร์ชันแปด คิมม่อน v แปด นะคะเป็นกล่องที่ลืมนะคะว่าเก็บไว้ไหน แล้วก็พอดีค้นเจอมาเปิดกันเลยค่ะ มาแกะกันเลย ได้น้องผึ้งนะคะ น้องผึ้ง น้องผึ้งก็น่ารักค่ะ น้องผึ้งน่ารักเลยทีเดียวนะคะ หมวกของคิมมอนนะคะ สามารถถอดออกได้นะคะ เวอร์ชันแปด สามารถถอดหมวกได้ทั้ง ทั้งหมดเลยนะคะ ถอดหมวกได้ก็น่ารักอีกแบบนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ กับการแกะกล่องสุ่มกล่องใหม่ ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ